Hey you FC นักเลงต่อนทุกคน มีไผเຊື່อคำนี้บ่ คำเว้าที่ว่าบุคคลใดที่มีบุญวาสนาต่อกัน หรือว่าศีลเสมอกัน เมื่อนั้นก็จะมีโอกาสได้มาพบพ้อกัน และเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มื้อนี้แอดมีโอกาสได้มาทำบุญอยู่ที่วัดโพคำไชยาราม เป็นวัดบ้านเกิดของแม่ศรีเมือง อยู่ที่บ้านโซกใหญ่ ใกล้ๆกับเส้นทาง 450 ปี มาตามสะพานบุญของน้อง MC ดอลลาร์ ก็เลยคิดอยากบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับแอดให้ทุกคนได้ฟัง เริ่มแรก ตอนท้ายปี 2015 แอดเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา จากคนใช้ชีวิตปกติ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ อยู่ดีๆก็เกิดมีอาการเจ็บตา จนบ่สามารถเบิ่งเห็น และจำเป็นจะต้องได้ออกจากงาน เที่ยวไปฮักษาอยู่โฮงหมอหลายแห่งทั้งภายในและนอกประเทศ แต่ก็บ่สามารถฮักษาได้ เพราะว่าบ่ฮู้สาเหตุและหาพยาธิก็บ่เห็น และท่านหมอเองก็ได้ฟันธงว่าบ่เกิน 3 เดือนตาแอดจะบอดสนิท เมื่อเพิ่งทางวิทยาศาสตร์บ่ได้ แอดก็เลยหันมาเพิ่งทางธรรม จากวัยรุ่นที่บ่ฮู้จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บ่ฮู้จักไหว้พระสวดมนต์ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี ถึงว่าดวงตาจะเบิ่งบ่เห็น บ่สามารถอ่านตัวหนังสือได้ ก็ใช้การฟังจากโทรศัพท์และจื่อจำเอา และก็เริ่มฝึกการนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ ผลจากการปฏิบัติธรรมในครั้งนั้น เฮ็ดให้จิตใจของแอดนิ่งสงบและปล่อยวางหลายขึ้น ถึงแม้นว่าดวงตาจะเบิ่งบ่เห็น บ่สามารถดูแลตัวเองได้ แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยศรัทธาในบารมีธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเชื่อมั่นในตัวเองว่า มื้อหนึ่งจะต้องกลับมาเบิ่งเห็นได้คือดั้งเดิม จนมาฮอดปี 2021 แอดกล้าเว้าได้เลยว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง จากดวงตาที่เกือบมืดสนิท จากที่ท่านหมอบอกว่าบ่สามารถฮักษาได้แล้ว อยู่ดีๆ แอดก็เริ่มกลับมาเบิ่งเห็นได้ประมาณ 50% นอกจากนั้นก็มีโอกาสได้มาเจอกับเจ๊ และก็มีโอกาสได้เปิดใจลมกัน ส่วนว่ามาเจอกันได้จั่งใดนั้น เอาไว้ EP หน้า ถ้ามีคนสนใจจะมาเล่าให้ฟัง กลับมาเข้าเรื่อง ตอนที่ลมกับเจ๊ใหม่ๆ บอกเลยว่าแอดบ่มีหยัง แต่เจ๊ก็ช่วยดูแลและช่วยผลักดันทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าแอดอยากจะเฮ็ดหยัง เจ๊จะเป็นผู้ซัพพอร์ต เป็นทั้งกำลังใจ และเป็นแม้กระทั่งดวงตาคู่ที่สองให้กับแอด บ่ว่าแอดอยากจะไปไส เจ๊ก็จะคอยจูงแขน และดูแลอยู่เสมอ ถึงขั้นว่าแอดอยากบวช เจ๊ก็ซื้อบาตรและผ้าไตรให้ และก็ยังช่วยซุกยู้ในการตั้งกองบวช จนเฮ็ดให้แอดได้บวชสมปรารถนา หลังจากที่ลาสิกขาออกมาแล้ว จากที่เบิ่งเห็น 50% ดวงตาก็เบิ่งเห็นเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 70% ถึงจะบ่เต็มร้อย ถึงจะบ่เห็นแจ้งคัก แต่ส่ำนี้แอดก็ดีใจสุดแล้ว หลังจากนั้นแอดกับเจ๊ก็ได้ชวนกันเฮ็ดรีวิว จนเกิดเป็นช่อง totoreview มาได้ทุกมื้อนี้ และก็มีโอกาสได้ฮู้จักกันกับอ้ายตุ้ยเจ้าของช่องกูตุ้ยนะ ถึงแม้นว่าจะบ่ฮู้จักกันมาก่อน แต่อ้ายเพิ่นก็ใจดี ช่วยให้คำแนะนำและยังติดต่องานรีวิวให้พร้อม เป็นบุคคลสำคัญของช่อง totoreview เลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งคนสำคัญเลยก็คือน้อง MC ดอลลาร์ ถึงแม้นว่าหาก็ฮู้จักกัน แต่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของทีมงาน nuklengton ไปแล้ว น้องเป็นคนน่าฮัก นิสัยดี มีความสามารถ เป็นอีกหนึ่งนักรีวิวที่กำลังมาแฮงในตอนนี้ จั่งใดก็ฝากติดตามพวกเฮาแหน่เด้อทุกคนเอ้ย และทั้งหมดที่ได้เล่ามานี่ก็คือประสบการณ์จริง และความประทับใจที่เกิดขึ้นกับแอด และจะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป